ครับวันนี้นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอการรักษาหมูท้องร่วงในสุกรเล็กนะครับหรือสุกรหย่านมนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่มีอัตราการเสี่ยงสูงนะครับในการที่จะหมูเปลี่ยนจาก การดื่มนมจากจากแม่นะครับ มากินอาหารเม็ดนะครับทำให้ ระบบทาง เดินนะครับระบบการย่อยอาหารมันมันไม่สมดุลกันนะครับทำให้สุกรมีอาการท้องร่วงนะครับวันนี้เราจะ มานำเสนอวิธีการง่ายๆนะครับที่มีใน ใน สวนของพวกเรานะครับ สวน ในฟาร์มต่างๆก็สมควรที่จะปลูกนะครับก็คือ ต้นกล้วยนะครับ บางท่านนะครับ ก็จะใช้อะไรครับ กล้วยนะครับกล้วยกล้วยที่มันสุกนะครับ บางครั้งก็จะกล้วยดิบ บางครั้งก็จะเอา ต้นกล้วยนะครับแต่ในฟาร์มของพวกเรานะครับใช้ใบกล้วยนะครับ ในการ ในการให้หมูเล็กนะครับสุกรเล็กที่จะหย่านมนะครับให้ให้ให้กินทุกวันเป็นประจำนะครับก่อน ก่อนที่จะถึง ยี่สิบเอ็ดวันก่อนที่จะ หมูจะออกนมนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอนะครับทำไมไม่ให้กิน กล้วยนะครับกล้วยกล้วยที่มันสุกกล้วยที่มันดิบเวลาเราให้มันกินนะครับเวลาเราโยนให้มันกิน มันกินไม่หมดมันก็จะไปเหยียบเหยียบไปเหยียบมาเท้ามันก็สกปรกไปเหยียบกับ อุจจาระของตัวเองนะครับทำให้มันเป็นท้องร่วงเหมือนเดิมนะครับแต่ เราใช้ใบกล้วยนะครับ ใบกล้วย มันจะมี ยางนะครับที่มีรสฝาดมียางทำให้ หมูที่อุจจาระถ่ายเหลวถ่ายเหลืองถ่ายอะไรนะครับ ไปไปทำให้ หมูนี่ ถ่ายออกมาเป็นปกตินะครับลักษณะของหมูที่ถ่ายออกมาเป็นเป็นปกติก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนๆนะครับถ้าหมูกินหัวอาหาร ลักษณะของมูลสุกรนะครับก็จะเป็นสีดำๆนะครับถ้ากินพวกรำพวกอะไรมันก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับขาวๆเหลืองๆไม่ใช่ขาวๆหรอกออกโซนเหลืองๆเหมือนกับรำสีรำนี่แหละครับ เราเราลองมาดูนะครับว่า เราอันนี้สวนเรานะครับ ใช้ ใช้สูตรนี้นะครับ เราก็จะ ตัดใบกล้วยนะครับ ตัดใบกล้วยมาสองใบนะครับ ตัดใบกล้วยมาสองใบนะครับ อันนี้ก็จะตัดใบกล้วยมานะครับ หมู หมู คอกนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ดวันหลังจาก ออกยานมของแม่แล้วนะครับ ประมาณยี่สิบเอ็ดวันก็จะมีการถ่าย อ่าเหลวบ้างนะครับแต่มันมันมันหายก็เพราะว่าเราใช้ ใบกล้วยนะครับให้กินวันละ หนึ่งครั้งก็พอนะครับถ้าถ้าคนไหนมีเวลาเยอะมีต้นกล้วยเยอะ วันละสองครั้งครั้งละสองใบก็ได้ เราให้กินตั้งแต่ หมู ออกลูกมาเลยนะครับคลอดลูกมาใหม่ๆเลยประมาณได้สองวันสามวันก็ให้แม่หมูกินเลยนะครับ แม่หมูกินลูกก็จะกินตามนะครับทำให้หมูไม่ถ่ายเหลวนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตไม่ชะงักนะครับพวกนี้นะครับเวลา เราแยกออกไปออกออกนมแล้วนะครับเราก็ หมูก็จะโตเลยนะครับไม่มีการชะงักจะสังเกตง่ายๆนะครับขยับมาครับ หมูพวกเรามันจะอ้วนนะครับถ่ายถ่ายดูหมูนะครับ ขยับมา อันนี้หมูเอาเอาเลื่อนลงไปข้างล่างอีกครับ หมูได้ได้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ หลังจาก เราหย่านมไปแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ยี่สิบเอ็ดวัน เราก็จะให้ กินหยวกกล้วยเลยนะครับกินใบกล้วย กินใบกล้วยเวลามันเคี้ยวมันก็จะ เคี้ยวเหมือนเหมือนกับ ลักษณะเป็นคำนะครับเป็นคำมันมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเวลามันเคี้ยวนะครับ เคี้ยวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เคี้ยวเวลามาดูสังเกตดูครับ เคี้ยวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มันก็จะดูดกินน้ำมันนะครับ ดูดูเป็นอย่างนี้นะครับดูดกินน้ำมัน ดูดกินน้ำมันมันก็จะเป็นทำให้สุกรของเรานี่ไม่ท้องร่วงนะครับเหมาะสำหรับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับ ฉีดยาทำไมไม่แนะนำให้ฉีดยาสมัยก่อนนะครับ ฉีดยาหมูตัวไหนท้องร่วงฉีดตอนเช้าตายตอนเย็นนะครับ อันนี้ ถ้าท้องร่วงหมดสิบตัวอย่างเงี้ย ให้กินประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นหลังจากนั้นก็จะ แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ได้สองอาทิตย์ก็จะให้กิน ตั้งแต่ออกนมจนถึงหย่านมก็พอแล้วครับร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันแล้วสำหรับอาหารนะครับอาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดสุกรเล็กนะครับ เราจะให้กิน หลังจาก หมู คลอดนะครับหมูคลอดได้สามวันนะครับสามวันก็ให้มันกินเลยก็หัดหัดให้มันกินเลยนะครับเพื่อจะได้หมูจะได้ปรับ ระบบ ทางเดินอาหารให้มันสมดุลกับร่างกายของตัวเองนะครับกินนมไปด้วยกินอาหารไปด้วยการเจริญเติบโตมันก็จะดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับการรักษาหมูท้องร่วงในสุกรเล็กหลังหย่านมนะครับด้วยใบกล้วยนะครับ ให้กินตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นก็ได้นะครับ หายแน่นอนนะครับไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องไปอะไรนะครับเราให้กินทุกวันทุกวันนะครับล้างพื้นคอกให้มันสะอาด แล้วก็เวลาล้างเสร็จแล้วเราก็เอาใบกล้วยให้มัน กินกัดกินนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับหายแน่นอนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับการรักษาหมูท้องร่วง หมูเล็กท้องร่วงนะครับ ด้วยใบกล้วยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ